Before I ending this season, I also want to introduce another new product, Hazelnut Coffee.
ก่อนที่เราเมื่อสักครู่ก็คือจบแล้วนะคะเกี่ยวกับการบรรยายของ Balagen ตอนนี้นะคะ เขาจะแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะเป็นกาแฟ Hazelnut Hazelnut ภาษาไทยเรียกอะไรคะ ไม่ใช่ถั่วนะ Hazelnut โอเค Hazelnut กันแล้วกันนะ
Hazelnut coffee is a perfect blend of instant coffee and Ganoderma lucidum, together with tempting flavor of hazelnut. It is specially formulated for those who prefer thick, nutty and smooth cup of coffee.
ค่ะกาแฟใหม่นี้นะคะก็มี การผสมผสานของดอกหลินจือ นะคะมีกาแฟ แล้วก็มีถั่วเฮเซลนัทที่สำหรับคนที่ชอบกาแฟที่มันมีรสชาติ หอมแล้วก็แบบเข้มข้นนะคะมันจะมาแบบเข้มข้นแล้วก็มัน ลื่น smooth
The product is in convenient single-serve package and it is very easy to prepare. Hazelnut coffee can be served either hot or cool.
ก็มาเป็น ชงง่ายนะคะในหนึ่งซองนะคะก็ชงได้ชงแล้วก็ดื่มได้ง่ายแล้วก็ดื่มได้ เย็นหรือร้อน ก็ดี
That's all for my presentation today. Thank you.
ค่ะก็แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ